ก็อันดับแรกหนูว่าเราต้องโฟกัสทีมเราก่อน โฟกัสเกมของเราก่อน
14 รายชื่อนัดแรกตามคาดทุกคนไทยปะทะเดือดญี่ปุ่น เน่เน่เน่วันนี้แล้วทุกคน 14 รายชื่อนะคะ ประกาศออกมา หัวเสามีกัปตันเพียวนะคะ น้องบุ๋มบิ๋มน้องเฟิร์น ออมสิน และยูฟา บีหลังก็ได้แก่ควีนบีมของเรานะคะ และก็น้องโมเมนะสองทหารเสือ middle block นะคะบอลเร็ว น้องแนนเตย แล้วก็น้องไก่นะคะ แล้วก็ลิเบโร่นะคะ น้องแป้นกับน้องเอยนะ และเซตเตอร์ของเราก็น้องชมพู่และก็น้องนุกนิกนะคะ กัปตันเพียวให้สัมภาษณ์หลังจากซ้อมสนามจริงไปเมื่อวานทุกคนบอกเราต้อง
今年のタイはどういうチームですか？
How is the team, Thailand team this year?
โฟกัสทีมของ เรา
This year we have many, many like a young player, and we try to cover together like a new team, new generation. So, like my teammate in NEC, everybody grow up and she play very, very nice. Like Yoshino, Yukiko or Pichon, and this year Tsukasa, she can go like a team A. I think she's good and I'm proud to her. ก็อันดับแรกหนูว่าเราต้องโฟกัสทีมเราก่อน โฟกัสเกมของเราก่อน เพราะถ้าเกิดเราสามารถโฟกัสเกมของเราให้มันเป็นในรูปแบบของเรา เราสามารถสู้ได้อย่างสนุกแน่นอนค่ะ อย่างทีมญี่ปุ่นเองเขาดีเขาดีมากปีนี้ถือว่าเป็นดีมากๆ แบบเขาสตาร์ทได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเราก็เล่นให้สนุกโฟกัสในเกมของเราโฟกัสในทีมของเราค่ะ หนูเชื่อว่าเราก็จะทำออกมาได้ดีค่ะ
โค้ชพี่ออสบอก
Yes, for the world champion, we will do our best. We try to go to the far as we can because we know our team. We are not high in the top 10. We had the medium, but our pool very strong. We have a lot of good team, but we try to go to the second round and go to the more as far as we can.
I see.
<laughs>
Thank you.
The VNL is a part of the World Championship. The VNL, we have the 3 weeks in the first round.
Oh,
First week we get the first victory,
oh,
and we very happy. And then also this week we will play with the best team in the world, Japan, also number one in the VNL, very strong team, and also the Italy, Czech, and also Bulgaria.
oh.
They are almost as strong, and I hope we will learn and we will use this game to develop and
What is the impression about the Japanese team?
โอ้ไอตัวเซตแล้วก็ key player ของเรานะในทุกๆคนก็จะเห็นว่าเราก็ติวเข้มเรื่อง key player เพราะว่าเราต้องการที่จะรักษาโอกาสในการ
ลุย 4 โมงเย็นเจอกันในไลฟ์สดเชียร์พร้อมกันมันกว่าในช่องพี่โจเลยนะ
ทำคะแนนทำแต้มแล้วก็
โจ fit&fun ไทยแลนด์โบบาโบบา